สวัสดีครับ เล่าเรื่องร้อยตำนานในวันนี้ ขอนำเสนอตำนาน นางพญาจิ้งจอกเก้าหาง นางพญาจิ้งจอกเก้าหาง เป็นสัตว์เทพตามตำนานของจีน เกาหลี ญี่ปุ่น จากปีศาจสู่เทพเจ้า จิ้งจอกเก้าหาง เป็นหนึ่งในสัตว์วิเศษที่เป็นที่รู้จักทั้งในจีนเกาหลีและญี่ปุ่น ตามตำนานของจีน เล่ากันว่าเป็นเทพปีศาจหนึ่งในเทพปกรณัมของจีน มีชีวิตเป็นอมตะและแปลงเป็นมนุษย์ได้ หากได้บำเพ็ญตบะมานาน โดยตำนานเล่าขานส่วนใหญ่จะเป็นจิ้งจอกเพศเมียที่แปลงกายเป็นหญิงสาวงดงาม มีไหวพริบเป็นเลิศ หลอกล่อให้ชายหนุ่มลุ่มหลง ในพงศาวดารของจีนชื่อว่าห้องศิลหรือห้องศิลเล่าตำนานของจิ้งจอกเก้าหาง เริ่มจากจักรพรรดิโจแห่งราชวงศ์ซางได้เสด็จไปถวายสักการะพระแม่นีวา แล้วเห็นเทวรูปสลักงดงามประดุจมีชีวิต จึงแต่งเป็นบทกวีชมโฉมองค์เทวี ด้วยถ้อยคำที่จาบจ้วงแสดงความกำหนัด และทรงมีพระราชโองการให้นำโคลงนั้นประดับไว้ในเทวสถาน การกระทำของจักรพรรดิโจ้ทำให้พระแม่นีวาโกรธมาก จึงส่งปีศาจจิ้งจอก ปีศาจพิน และปีศาจไก่มาทำลายจักรพรรดิโจ้ขณะเดียวกันจักรพรรดิโจ้ก็สั่งให้ตามสาวงามที่มีใบหน้าสวยงาม ดังเช่นพระแม่นีวา จนกระทั่งพบซูตาจีธิดาของมหาเศรษฐีผู้หนึ่ง สาวงามที่มีใบหน้าคล้ายพระแม่ แต่เคราะห์ร้ายที่ซูตาจีถูกปีศาจจิ้งจอกสังหารก่อนถวายตัวเป็นสนมแล้วเข้าสิงร่างของเธอ หลังจากนั้นซูตาจีที่ถูกนางปีศาจจิ้งจอกเข้าสิงก็ฉายมารยายุยงให้จักรพรรดิโจ้ลงผิดไม่เป็นอันว่าราชการมัวเมาในสตรี จัดงานเลี้ยงหรูหราในวัง ก่อสร้างหอคอยสอยดาวสูงเสียดฟ้าที่มาจากการขูดรีดภาษีของประชาชน เกณฑ์แรงงานมาก่อสร้างจนล้มตายลงไปเป็นจำนวนมาก ใครขัดหรือโต้แย้งก็ถูกประหารชีวิตหมด ขณะเดียวกันนางก็แอบพาเหล่าปีศาจเข้ามาสิงสู่ในวังมากขึ้น เมื่อบ้านเมืองตกอยู่ในความวุ่นวาย ร้อนถึงเทพปรมาจารย์เหวียนสื่อเทียนจวิน และเหล่าเซียนแห่งเขาคุนหลุน จึงบัญชาให้ศิษย์เอกที่ชื่อไถกงหวาง หรือที่มีชื่อจริงว่าหลี่ซ่าง เจียงจือหยา พร้อมทั้งศิษย์เอกคือนาจาก็ได้รวบรวมพวกพ้องที่เป็นนักพรตจอมยุทธเหล่าขุนนางที่หลบหนีจากราชสำนัก โดยมีจีซาง อดีตเจ้าเมืองที่ต้องเสียตำแหน่งพรตซูตาจีนำทัพเพื่อบุกโจมตีนครเฉาเกอและโค่นล้มจักรพรรดิโจว สุดท้ายปีศาจทั้งสามถูกคุมตัวไปตัดสินโทษ เจ้าแม่หนีวาบอกว่าให้จัดการแค่จักรพรรดิโจวแต่กลับทำเกินกว่าเหตุ สมควรจะต้องถูกลงโทษ ปีศาจพินและปีศาจไก่ถูกลงโทษจนถึงแก่ความตาย มีเพียงจิ้งจอกเก้าหางเท่านั้นที่สามารถหลบหนีการลงโทษไปได้ ตำนานภูตจิ้งจอกเก้าหางของญี่ปุ่น กล่าวถึงตำนานของญี่ปุ่นไว้ว่าจิ้งจอกเก้าหางเป็นปีศาจที่เข้ามาแฝงตัวในราชสำนักของญี่ปุ่น ในช่วงรัชสมัยของจักรพรรดิโทบะ หลังจากที่จิ้งจอกเก้าหางหลบหนีออกมาจากอินเดียและจีนได้แล้ว ก็แอบแฝงตัว เข้ามาในร่างของทามาโมโนะมาเอะหญิงงามที่ฉลาดล้ำ กลิ่นกายหอมหวน ดังกลีบซากุระแรกแย้ม และอาภรณ์ไร้รอยยับ ด้วยความงดงามของนางทำให้จักรพรรดิโทบะเกิดความลุ่มหลงจนถอนตัวไม่ขึ้น สุขภาพร่างกายของจักรพรรดิโทบะก็ทรุดโทรมลงทุกวันทุกวัน จึงได้มีการทำพิธีปัดรังควานด้วยการอัญเชิญนักพรตมาช่วยทำพิธีจนได้ทราบว่าขณะนี้ในวังมีปีศาจจิ้งจอกเก้าหางแฝงตัวอยู่ เมื่อความจริงเปิดเผย ทามาโมโนะมาเอะจึงได้คืนร่างเป็นสุนัขจิ้งจอกสีทองตัวใหญ่มีเก้าหาง เหาะหนีไปบนท้องฟ้ากองทหารของจักรพรรดิโทบะได้ไล่ตามไป จนถึงที่บริเวณภูเขานาสุ เกิดการต่อสู้กัน และสามารถสยบจิ้งจอกเก้าหางลงได้ กลายเป็นหินเชตโชเซกิ ซึ่งปัจจุบันเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่งของประเทศญี่ปุ่น สำหรับเกาหลีมีเรื่องของจิ้งจอกเก้าหาง อยู่ในตำนานโบราณของเกาหลี กล่าวถึงปีศาจจิ้งจอกชื่อกูมิโฮ ที่สามารถแปลงร่างเป็นอะไรก็ได้ และมักแปลงเป็นหญิงงามเพื่อหลอกล่อผู้ชาย เนื่องจากนางต้องการบำเพ็ญเพียรเพื่อกลายเป็นมนุษย์โดยสมบูรณ์ แต่นอกจากบำเพ็ญเพียรแล้ว ปีศาจจิ้งจอกยังต้องกินหัวใจและตับของมนุษย์100 คน เพื่อที่จะกลายเป็นมนุษย์จริงๆ แต่เมื่อผ่านการกินหัวใจและตับของมนุษย์มา 99 คน ผู้ชายคนที่ 100 นั้นกลับกลายเป็นรักแรกของกูมิโฮะที่ได้มอบหัวใจอันบริสุทธิ์ของตนเองแก่ผู้ชายคนนั้น จนรอดพ้นจากการเป็นเหยื่อ กูมิโฮ เลือกที่จะรักมากกว่าการจะกลายมาเป็นมนุษย์ แม้ว่าจะไม่สมหวังในความรักนั้นก็ตามทีทำให้ตำนานของเกาหลีกลายเป็นเรื่องความรักที่บริสุทธิ์ต่างจากตำนานของประเทศอื่น จากเหตุการณ์ในห้องศิลป์ทำให้จิ้งจอกเก้าหางกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความเสน่หาและราคาเป็นที่สุด ในปัจจุบันทั้งจีน ญี่ปุ่น และเกาหลียังมีนำเสนอรูป เรื่องราว ตำนานเกี่ยวกับปีศาจจิ้งจอกเก้าหางอยู่เรื่อยๆ ในรูปแบบของซีรีส์หรือภาพยนตร์ต่างๆ ซึ่งตามตำนานโดยทั่วไปแล้ว มีการสันนิษฐานว่าปีศาจจิ้งจอกเก้าหาง อาศัยอยู่ในภูเขาชิงชิว จิ้งจอกเก้าหาง มีรูปลักษณ์เหมือนจิ้งจอก แต่มีเก้าหาง มีเสียงร้องเหมือนทารกร้องไห้ และจิ้งจอกเก้าหางนี้กินมนุษย์ และมีเรื่องเล่าต่อมาว่าผู้ที่พบจิ้งจอกเก้าหางนี้ มีโอกาสได้เป็นเจ้าของแผ่นดิน นอกจากจะปรากฏตัวในตำราโบราณแล้ว จิ้งจอกเก้าหางยังปรากฏอยู่ในภาพเขียน ภาพวาดต่างๆ และลวดลายเครื่องปั้นดินเผาของจีนโบราณอีกด้วย รวมทั้งชาวแคว้นจ้วงในตอนใต้ของประเทศจีน อย่างเชื่อว่าจิ้งจอกเก้าหาง คือเทพเจ้าแห่งความอุดมสมบูรณ์ โดยเฉพาะเรื่องเล่าของจิ้งจอกเก้าหางที่โด่งดังที่สุดจะปรากฏอยู่ในพงศาวดารเรื่องห้องศิลป์ที่แต่งขึ้นในสมัยราชวงศ์หมิง และนี่คือตำนานความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องราวที่เร้นลับเกี่ยวกับปีศาจเก้าหาง ขอขอบพระคุณทุกการรับชมรับฟัง ขอขอบพระคุณทุกแหล่งข้อมูล หากมีข้อผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ